สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม ได้ของใหญ่มาครับวันนี้ใหญ่เต็มจอมาก Great Ape Vegeta โอ้ยโคตรใหญ่ใหญ่มากใหญ่ อะ ไม้บรรทัดยังไม่สุดกล่องเป็นของที่ไม่คิดว่าจะได้มาและได้มาในมือหนึ่งด้วย
Wow, nice, nice.
อุ้ยดีใจดีใจดีใจ Great Ape Vegeta ได้มาในแบบมือหนึ่งมือหนึ่งครับผู้ชมมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งเลยเนี่ยมือหนึ่ง มือหนึ่ง <laughs> ไม่คิดว่าจะได้มาครับไม่คิดเลยว่าจะได้มา Great Ape Vegeta แกะเลยครับแกะแบบมือหนึ่งแกะแบบมือหนึ่งภูมิใจในความเป็น Great Ape Vegeta มือหนึ่ง มือหนึ่งครับมือหนึ่งแงะเลยแงะแงะกันเห็นเลยเนี่ย ดูครับดูมือหนึ่งมือหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม เห็นเปล่า กล่องนี้หนักประมาณ3โลเกือบ4โลนะ Great Ape Vegeta ว้าวเป็น SHF ที่ใหญ่ที่สุดที่ช่องเคยมีมานะไหนดูซิ ข้างในเป็นยังไงฮะ ข้างในเป็นยังไงฮะ ข้างในเป็นไงฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มัน ใหญ่มาก อ้า <laughs> โอ้ มีรอยจากโรงงานนิดนึงนะฮะนิดนึงนิดนึงฮะนิดนึงตรงนี้นะฮะมาเวจิต้า เวจิต้าเวจิต้า เวจิต้า เฮ้ยลิงร้องได้เฮ้ยโอ้ จิตใจเอ๋ หุยลิงร้องลิงร้อง หุย มันมีเสียง เฮ้ยเฮ้ยมันร้องได้ เปล่าครับกล่องมันขูดกัน <laughs> กล่องมันขูดกันเฉยๆ เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงเนี่ย Great Ape Vegeta ครับจาก SHF มาพร้อมกับยาจิโรเบ้ครับผู้ตัดหาง มีฐานมาให้ด้วย มีฐานตั้ง super size ความสูง 310 มิลลิเมตรก็คือ 31 เซนติเมตรกล่องมีรอยนิดหน่อยฮะ แต่ก็เอาละ ได้เวลาแงะแกะกันแล้ว ก็เทปตรงนี้ฮะ2จุดครับ มีข้างบนกับข้างล่าง เหมือนกันทั้งสองด้านนะฮะ สกอตเทปบน กับสกอตเทปล่าง จะแกะแล้วนะ จะแกะแล้วนะ ข้างล่างเป็นยังไงกล่อง แงว มี2ชั้นนะฮะ ชั้น2เป็นฐาน ชั้นแรกเป็นลิงนะฮะ มาครับ มาฮะ ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมา โอ้ จ้า โอเคครับ เป็น SHF ที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยแกะมาเลย มีพลาสติกอยู่ตูดด้วยนะ พลาสติกมีตรงไหน นี่มีอยู่ข้างตูด มี2แผ่นเนาะ 2แผ่นก็2แผ่น สิ่งที่ได้มาเพิ่มนะฮะ ดูส่วนประกอบกันแล้วกัน มีกำปั้น อันเท่านิ้วโป้ง กำปั้นเท่านิ้วโป้งนะ นิ้วชี้ ชี้นิ้ว มือที่กำโกคู หาง มีหาง หางเมื่อตอนโดนตัด ตา ยาจิโรเบ้ มาอย่างนี้เลยฮะ ดาบก็ห้ามเอาออก หักแน่ๆ งานนี้ <laughs> มีหักแน่ ยาจิโรเบ้ ยืนได้ไหม ยาจิโรเบ้นี่ยืนไม่ได้ด้วยนะ ไม่ได้ออกแบบมาให้ยืนอ่ะ มันถ่วงหลัง ต้องปักหลังแล้วลอยเอา สำหรับการขยับ อ้าปากนี่ อ้าปากได้ไหม เอ้า <laughs> อาทีสมองไหลเลย เอ๊ะอ้าปากไม่ได้เหรอ นี่ไง Great Ape Vegeta นะครับ โอเค อ๋อ นี่ จะอยู่ท่าตัดหางได้ก็คือต้องใส่กับ stand ที่เขาให้มาด้วยนะฮะ ขยับได้แค่นี้เอง ในรูปนี้ได้ตั้งเยอะ แปลกแฮะ ลิ้นขยับได้ด้วยนี่ ลิ้นมีข้อนะครับเนี่ย ลิ้นมีข้อตรงเนี้ย ลิ้นต้องขยับได้ ลิ้นขยับได้ ก็คือตอนแรกคอมันอยู่ทางเนี้ย คอมันอยู่ทางเนี้ย มันก็เลยติดเนี่ย ดังนั้นเราก็เอาหัวออกมาข้างหน้า ออกมาอย่างนี้ นี่ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการอ้าปาก เนี่ยแลบลิ้นได้ด้วย ลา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  ถ้ายิ่งอยากอ้ามากก็เอาคอมาข้างหน้ามากๆ เอาออกไปข้างหน้าหน่อย ออกมาข้างหน้านี่นึง อ้าปาก นี่ก็จะอ้าได้กว้างขึ้น ต้องเป็นปากล่างเท่านั้นนะครับ ปากบนมิได้นะ ปากบนก็จะปื๊ดออกมาอย่างนี้เลย คอ หมุน วืบ วืบ เงยหน้าได้ไหม ไม่เงย เงยไม่ได้ ก้มหน้าดิ ก้มได้เท่านี้ เงยอ่ะ เงย เงยคือมองตรง คอลอยนะครับ คอลอยลอย แขนนะ หมุน ได้ยังไง ได้เท่านี้ หมุนมาข้างหน้า ยกขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ติดเกาะไหล หมุนไปข้างหลัง ยืนเบี่ยงแขนเอา มันมี butterfly joint นะครับ อู้ ดังแก๊ก ดังแก๊กครับท่านผู้ชม ดังแก๊ก butterfly joint ไหล่เปิด วืบ butterfly joint มี bicep นะ นี่ หมุน วืบ วืบ โอเค ได้ 360 องศานะฮะ วืบ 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 ฮะ เอ็นตัวดิ ก้ม ก้ม เอ็น เอ็นไม่ได้ ได้แต่ก้มตัว ก้มมานิดหน่อย ก้มได้ประมาณนี้ เตะไปข้างหน้าโอ้ดังกระแกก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 เตะไปข้างหน้าฮะ เตะไปข้างหลังติดตูด ไปไม่ได้ แต่ตรงนี้หมุนออก หมุนออกทางนี้ได้นะปึ๊บ นั่งสมาธิไหนเข่าเข่า เข่าได้เท่านี้ ข้อเท้า โอ้ดังแกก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  กึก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 ปลายเท้าปลายเท้า ได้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 อยู่ อ่ะปลายเท้าก็ได้ กางแขนดิ เฮ้ย เฮ้ยกางได้กางได้กางแขนได้ แชนแชนแชน ดูกันใกล้ๆชัดๆสิ ทางขาสิ เฮ้ยเฮ้ย ได้เท่านี้ ข้อศอก ลืม ข้อมือ ยืนท่าประหลาดได้ไหม ยืนท่าที่ไม่ค่อยเสถียรเฮ้ยยืนได้เฮ้ย เฮ้ยยืนได้ยืนได้ หางหาง โอเค ขอหางหน่อยครับขอหาง ขอหางหน่อยนะนิดนึง หางแบบยาว ปึ๊บ หางแบบยาวครับ โชว์หางหน่อยมันก็จะมีหางแบบสั้นนะที่โดนตัดแล้ว ชึด ทีนี้การเปลี่ยนมือ อ๋อต้องบีบมาข้างหน้านิดนึง ยกขึ้นยกขึ้นดิยกขึ้น แล้วก็ต้องอ้าปากด้วย และนี่ก็คือยาจิโรเบ้ ขวา มีโอกาสดาบหักนะเนี่ย พาสแตนครับ เอาขึ้นมาไม่ขึ้นอ่ะ part ฐานเอา part ไหนก่อนดีเนี่ยอ่ะอันนี้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ ฐานก่อน ฐาน แล้วก็ ไม้หนีบ อ่ะ มีอยู่2อย่างนะครับ พลาสติกห่อมา เอาออก ก็จะเป็นฐานลอยๆ ผลิตจากประเทศจีน แล้วก็เนี่ย ยาจิโรเบ้อยู่นี่ เสียบเข้านี่ ชึบ โว้ โว้ นี่ เวจิต้าโดนตัดหาง นี่ เชือด โอ้คนที่โดนบีบตัวอยู่ ยาจิโรเบ้ที่ แอบตัดหาง เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Great Ape Vegeta ครับผม Vegeta นัปปะ ลาดิส โกคู คูริเลน พิคโร เทนชินฮัน โกฮัง เฉา ฮักเอ็นเกม ธานอส อินฟินิตี้วอร์ เรด super broly อุลตร้าแมนแซด ไอออนสไปเดอร์ อเมซิ่งยามากุชิ ไอออนแมนมาร์ค 85 I am Iron Man Edition Hermione Granger Harry Potter Ronald Weasley สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ